เนาะ โดยสบายด
โดยสบายดี
สบายดีทางสาวโสด
โดย
ขออนุญาตถามชื่อ มีชื่อว่าแนวใด
อาหลิง
อาดิง โอ้
โดย
ชื่อเป็นตาฮักตาแพง อายุได้จักปีน้องหล้า
ซาว ซาวเอ็ดปีนี้
ยี่สิบเอ็ดปีนี้
ปีหน้าเข้ามา
ปีหน้า เออ ปีหน้าก็ยี่สิบเอ็ดแล้วเนาะเคยมีครอบครัวแล้วบ่น้องหล้า
โดย ยังบ่เคยมี
โอ้ เป็นสาวโสดที่ว่ายังบ่เคยสร้างครอบครัว
โดย
อืม อยากลมผู้บ่าวทางใด
ทางใดก็ได้หั้นนะ ไทยก็ได้ ก็ประมาณห้าสิบหกสิบก็ได้
ห้าสิบหกสิบเนาะ
โดย
อืม มาเปิดใจในมื้อนี้นี่คือทางน้องนี่พร้อมมีครอบครัวเลยบ่น้องหล้า อืม อือ ๆ อยากศึกษาเบิ่งใจกับเพิ่นนี่ประมาณจักเดือนจั่งสิให้เพิ่นมาฮ้องมาขอนี่
ก็ เราก็
เพราะว่าน้องเป็นคนผิวขาวเดะ
โดย
เออ แล้วผู้บ่าวนี่ต้องเอาผิวขาวคือกันบ่หรือว่า อืม อือ ๆ โดย คือแบบในความคิดของน้องเนาะน้องหล้า
โดย
ทางน้องนี่อายุซาวสิยี่สิบเอ็ดเนาะ คือว่ามักผู้บ่าวรุ่นใหญ่แท้น้องหล้า
คันมักรุ่นเดียวกันก็คือสมมุติว่าเอากันไปก็หน่อยหนึ่งก็จั่งก็ปะกันแหล้ว แบบมันบ่เข้าใจกันหั้นนะ เรามักคนมีอายุกว่า
อื ม
มีความคิดกว่าแบบนี้หั้นนะ
โดย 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 คือทางน้องก็บ่ได้ติว่าเพิ่นสิเฒ่า คันว่าน้องอาดิงสร้างครอบครัวมีสามีเนาะ ไปอยู่นำเพิ่นได้บ่น้องหล้า สบายดี สบายดี เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคน บ่ว่าสิอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยเช่นเก่าเช่นเคย มาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้ก็มาเฮ็ดหน้าที่ตัวเองคือเก่าเนาะทุกคน มาตามหาสาวโสดเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ ซึ่งสาวโสดผู้นี้เพิ่นก็สิออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกทุกคนเลย แบบมีคู่มีคิงเพิ่นว่า
เลาแฮ่งโหด
อ่า เป็นโสดมาโดนแล้วเนาะ
เขาว่าบ่ผ่าน บ่ไหว
ชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นก็ยังบ่ทันรู้เนาะทางสาวหล้าน้อยก็สิขออนุญาตเข้าไปโอ้ไปลมเข้าไปสอบถามข้อมูลเบื้องต้นของเพิ่นเนาะทุกคน
เขาไปขายตามตลาดพู้นแหล้วเนาะ
คันว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ
เลาะหาตลาดอยากตาย เห็น ขายลงตลาดนัด
โดยก็โอเคเนาะเข้าไปหาทางสาวโสดเพิ่นเลย
ชนบท เลาะฮอดพี้
จ้าจ้าทุกคน เปิดกล้องมามื้อนี้ก็เจอผู้สาวงามงาม อ่ะ ก่อนอื่นก็สิขออนุญาตทักทายเพิ่นก่อนเนาะ โดยสบายดี
โดยสบายดี
สบายดีทางสาวโสด
โดย
<laughs> มาพบมาพ้อกันเป็นครั้งแรกเนาะน้องหล้า
โดย
ขออนุญาตถามชื่อ มีชื่อว่าแนวใด
อาหลิง
อาดิง โอ้
โดย
ชื่อเป็นตาฮักตาแพงแท้บัดนี้ คือคนเลย
<chuckles>
อายุได้จักปีน้องหล้า
ซาว ซาวเอ็ดปีนี้
ยี่สิบเอ็ด ปีนี้
ปีหน้าเข้ามาแล้ว
ปีหน้า เออ ปีหน้าก็ยี่สิบเอ็ดแล้วเนาะ
โดย
อืม อือ ๆ เคยมีครอบครัวแล้วบ่น้องหล้า
ยังบ่เคยมี
โอ้ เป็นสาวโสดที่ว่ายังบ่เคยสร้างครอบครัว
โดย
อืม อือ ๆ ๆ และมื้อนี้ อ่า ออกมาเปิดใจแม่นบ่
โดย
อยากลมผู้บ่าวทางใด
ทางใดก็ได้หั้นนะ
<chuckles>
ไทยก็ได้
ลาวก็ได้
โดย
หรือต่างประเทศก็ได้เนาะ
โดย
อืม อือ เรื่องอายุของเพิ่นเดะ
ก็ประมาณห้าสิบหกสิบก็ได้
ห้าสิบหกสิบเนาะ
โดย
อืม คันว่าเกิน เกินที่เราตั้งไว้เดะซะน้องหล้า
ก็ ก็ลองลมกันเบิ่ง <chuckles>
<laughs> แต่ว่า อ่า ทางน้องตั้งไว้ห้าหกสิบเนาะ
โดย
เออ โอ้ลมได้ เอามาเป็นแฟนได้บ่
โดย
เป็นสามีเดะ
ก็อยาก ก็อยากให้ลมกันก่อน
<chuckles> โอ้ลมประมาณจักเดือนน้องหล้าจั่งสิมั่นใจ
คันคนลมกันเข้าใจโอเคหั้นนะ ก็บ่โดน
อืม เดือนหนึ่งได้บ่ ประมาณนี้เนาะ
โดย
อืม บางทีโดนเกินว่าเพิ่นท่าบ่ได้อีกเดะ
แม่ น
<laughs> ออกมาเปิดใจในมื้อนี้นี่คือทางน้องนี่พร้อมมีครอบครัวเลยบ่น้องหล้าหรือแนวใด
โดย
พร้อมเลยบ่ เต็มร้อย อืม อือ ๆ อยากศึกษาเบิ่งใจกับเพิ่นนี่ประมาณจักเดือนจั่งสิให้เพิ่นมาร้องมาขอนี่
ก็ เราก็รู้จักกันประมาณหนึ่งเดือนสองเดือน ก็อยากให้รู้จักกันหลายขึ้นหั้นนะ
อืม
อยากปรับตัวเข้าใจกัน ความเข้าใจกัน
โดย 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 จั่งสิพร้อมสร้างครอบครัวกับเพิ่น
โดย
โอ้ อย่าโดนเดะน้องหล้าเอ้ย เพิ่นท่าบ่ได้เดะ
แม่น
<chuckles> อายุเพิ่นหลายเดะ
แม่น
อืม อือ ๆ โดย โดย ทางน้องอาดิงมีสเปกเป็นของตัวเองบ่
มี
แนวใดสเปก
สเปกก็ คนก็สูงกว่า
สูงกว่า
โดย
อืม สีผิวเดะ
ก็ผิว ก็จักสิว่าแนวใดเนาะ คันเป็นคู่กัน
<chuckles> เพราะว่าน้องเป็นคนผิวขาวเดะ
โดย
เออ แล้วผู้บ่าวนี่ต้องเอาผิวขาวคือกันบ่ หรือว่าผิวแบบใดก็ได้
ผิวแบบใดก็ได้
แบบใดก็ได้เนาะ
โดย
อืม อือ ๆ ๆ ถือว่าง่ายง่าย
จั่งใดคันสิว่าผิว จั่งใดก็ว่าคือเลือกหลายแท้แนวนี้
<chuckles> เอ้า เราเป็นธรรมดาน้องอาดิง เพราะ
แม่น
เพราะว่าเราก็เลือกคนที่เรามักรักเนาะ
แม่นแม่น
คิดว่าสิเอาเขามาในชีวิตเนาะ อืม อือ ๆ โดย คือแบบในความคิดของน้องเนาะน้องหล้า
โดย
ทางน้องนี่อายุซาวสิซาวเอ็ดเนาะ คือว่ามักผู้บ่าวรุ่นใหญ่แท้น้องหล้า
คันมักรุ่นเดียวกันก็คือสมมุติว่าเอากันไปก็ หน่อยหนึ่งก็ก็พากันแหละแบบมันบ่เข้าใจกันหั้นนะ เรามักคนมีอายุกว่า
อื ม
มีความคิดกว่าแบบนี้หั้นนะ
โดย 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 คือทางน้องก็บ่ได้ติว่าเพิ่นสิเฒ่ากว่าละว่า
แม่นคะแนนมีแบบ บางคนก็บางคนก็ใหญ่แต่อายุความคิดยังเด็กน้อยบางคนก็
อื มอือ ๆ ๆ โด
ก็จักมันเป็นแนวใด
ย ๆ ๆ
เคยพ้อแล้วหั้นนะ
<chuckles> โอ้ เคยพ้อมาแล้ว
แม่น
โอ
ถ้าสมมุติคบรุ่นเดียวกันก็
้
จักแนวใด
บ่คักเนาะ
แม่น
บ่คักในใจ
แม่น
เออมีการ
ความคิดเขายังเด็กน้อย
เออ โดย ๆ ก็เลยว่ามักรุ่นใหญ่เนาะ
โดย
เพิ่นเป็นผู้นำดีกว่า
โดย มักคนที่เป็นผู้นำดีกว่า
โดย คันว่าน้องอดิงสร้างครอบครัวมีสามีเนาะ ไปอยู่นำเพิ่นได้บ่น้องหล้า
ก็คันสิให้ไปอยู่นำก็คือสิยาก คันเที่ยวไปเที่ยวมานี่ได้อยู่ เพราะทางพ่อแม่ก็บ่มีไผอยู่นำหั้นนะ
อืม อืม น้องอดิงเป็นลูกคนที่เท่าใด
คนสุดท้าย ลูกสาวหล้า
อ๋อ ลูกสาวหล้าเลย
โดย
มูลมังขอน
<chuckles>
พี่น้องเดะน้องหล้า เอื้อยอ้าย
เอื้อยอ้ายก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ บางคนก็สร้างครอบสร้างครัวออกเรือนแล้วหั้นนะ
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
แต่บ่มีไผอยู่กับพ่อกับแม่
โดย โดย ๆ คันมีสามีก็ต้องแบบเที่ยวไปเที่ยวมา โอ้ เออ ๆ ไปอยู่แบบพู้นบ่ได้เนาะ
โดย
โอ้ย ลมแรงแท้เนาะมื้อนี้
ลมหนาว
อืม ได้แล้วคู่เคาต์ดาวน์นี่
ยัง ยังบ่มีเทื่อ
<laughs> คิดไว้ว่าสิไปเคาต์ดาวน์อยู่ไสปีนี้
เข้ากับหมู่ เข้าแถวบ้านนี่แหละ เรือนหมู่
อืมอือ ๆ ๆ คันผู้บ่าวอยากมาเคาต์ดาวน์นำเดะซะ
มาได้ มาได้ <chuckles>
ได้บ่ ได้แท้หนิ
โดย <chuckles>
<laughs> ในการที่ว่า อ่า สร้างครอบครัวเนาะ คิดว่าอายุเท่าใดจั่งสิพร้อมตัดสินใจแบบ
อายุเรานี่
แต่งงาน แม่น
ก็มันก็ขึ้นกับแบบเราถูกใจกับคน แบบสมมุติว่ามีคนเข้ามาหาเราแบบลมกันเออถูกอกถูกใจ
อืม
เข้าใจกัน ก็คือสิไปกันรอดแบบนี้ก็ ก็พร้อม
โดย
มันก็บ่เกี่ยวกับอายุดอก
อื ม บ่เกี่ยวกับอายุเนาะ
โดย
อืม ขึ้นอยู่กับการเราโอ้เราลมกัน
แม่น
ถูกใจกัน บ่แน่เดะ อาจสิปุบปับเลยก็มีเนาะ
แม่น
<laughs> โดย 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 คือทางน้องนี่ยังบ่เคยแต่งงานเนาะน้องหล้า
ยังบ่เคย
และผู้ชายที่เข้ามาลมน้องนี่นะ แบบเพิ่นเคยมีลูกมีเมียมาก่อน เป็นพ่อร้างพ่อหม้ายลูกติดแบบนี้หั้นน่ะ
ทุกคนเราก็มีเคยมีผิดพลาดไปแหน่หั้นแหละเนาะ
อื ม ทางน้องก็แบบสิบ่ติบ่ตำหนิอิหยังเพิ่นบ่น้องหล้า
โดย คะแนนมาแล้วปั๊บ บ่อยากให้เป็นแบบเก่าหั้นนะ
อื
คือแบบเลาเคยปะกับเมียเลามาบ่แบบซี้ก็บ่อยากให้เฮ็ดนิสัยแบบเฮ็ดกับเมียเก่าแบบนั้นหั้นนะ
ม อื
ก็อยากให้เปลี่ยนเป็นคนใหม่
ม โดย ๆ ๆ ๆ เปลี่ยนเป็นคนใหม่
แม่น
ให้แบบ ให้เพิ่นเปลี่ยนแบบใดน้องหล้า ในความคิดของน้องมักนี่
เอ้าคันสมมุติมาอยู่กับเรา
โดย
อันใดที่เฮ็ดแบบผิดใจกันแบบนี้ก็บ่อยากให้ใช้อารมณ์แบบนี้หั้นนะ
อืม
บ่มักผู้ชายแบบใช้อารมณ์แบบตบตอกตบตีแบบเนี้ย เห็นในคลิป <chuckles>
โดย ๆ ๆ ๆ เอาแบบว่าเวลา อ่า เราบ่เข้าใจกันก็ให้เอาเหตุผลมาคุยเนาะ
โดย
อืม อือ ๆ แต่ทางน้องอาดิงแบบบ่ติบ่ว่าเพิ่นมีลูกติดอิหยังแบบนี้หั้นนะ
ก็บ่ใด
บ่ติเนาะ
โดย
โอ้ ถือว่าหนุ่มหนุ่มเรานี่นะสามารถโอ้ลมได้เนาะ บ่ว่าสิเป็นพ่อร้างพ่อหม้าย ลูกติด
โดย
แต่ทางน้องอาดิงนี่มักผู้บ่าวเฮ็ดเวียกหยังน้องหล้า อาชีพของเพิ่นนี่
ก็เพิ่นก็มี ทุกคนก็มีอาชีพ ก็มักผู้ชายหา แบบหาเงินแบบนี้หั้นนะ
อื
มัก
ม มักผู้ชายหาเงินเก่งเว้าง่ายง่ายก็เนาะ
แม่น
เออ แบบว่า เอ่อ จั่งใด ผู้ชายหาเงินเก่งนี่ ในอนาคตเราสิได้พึ่งพาอาศัยเพิ่นได้เนาะ
แม่น
อืม มักอยู่บ่ผู้ชายกินดิ้นเที่ยวแต่ละมื้อนี่
<chuckles>
<laughs>
บ่
ก็บ่มักเนาะแบบนี้
โดย
โอ้ มักผู้ชายที่ว่ารู้จักหารู้จักสร้าง
โดย
อืม อือ คือทางน้องอาดิงนี่เจ้าชู้อยู่บ่
บ่ใด <chuckles>
<laughs>
เออ
รักเดียวใจเดียว
แม่น คันใดสมมุติว่าลม เราเป็นคนที่ลม สมมุติแบบ ลมซะเนาะ เขาเข้ามาลม เขาบอกให้ลมคนเดียวก็สิลมคนเดียว
โดย
แบบ
อืม
ขี้ แบบเว้าง่ายง่ายบ่อยากลมหลายน่ะมันขี้คร้านแบบจักสิเฮ็ดแนวใด ตอบแชตผู้นี้ผู้นั้น อยากลมสมมุติมักฮักกัน
อืม
ปักอยู่กับผู้เดียวหั้นแหละ <chuckles> ลม
โด ย ๆ ๆ ลมหลายคนบัด
แล้วก็อยากให้เข้าใจกัน สมมุติว่า เออ
อืม
เวลาแบบสมมุติบ่ได้ตอบแชตจั่งซั้นจั่งซี้ก็ อือ ก็อยากให้ถามเหตุผลเป็นหยังหั้นนะ
โดย ๆ ๆ ๆ
บ่อยากให้คิดไปเองแบบนี้หั้นนะ
อืม คิดว่าเรานี่ไปลมนำคนใหม่
อืม บางคนก็คิดว่า เออ ไปไสไปนี่ไปนั่น บางเทื่อเราคาเวียกเดะซะ บางเทื่อ เออ บางเทื่อคือยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
อืม
ช่วงน่ะช่วงเปิดใจช่วงนั้นก็ดำไร่ดำนาเมื่อยยังสิมาให้เล่นโทรศัพท์อยู่บ่
โดย ๆ <chuckles>
บางเทื่อก็ตอบได้
อืม
บางเทื่อก็ เออ ก็อยากให้เข้าใจกันแหน่
โดย ๆ ๆ ๆ ให้ถามก่อนซะเนาะ
แม่น ให้ถามก่อน
เออ สิบสิเว้า ซาวสิเว้า ให้ถามเหตุผลเนาะ
แม่นบ่อยากให้คิดไปเอง บางคนก็อยู่ซื่อซื่อก็เงียบหายไปเลยนะ เราก็บ่เข้าใจ
อืม อือ
อยากรู้ว่าเขาเป็นหยัง
เพิ่นบ่ได้บอกหยังบ่ อืม แปลกแท้
อื
<chuckles> <laughs> เนาะ เออ
แม่น
เออ ๆ โดย ๆ
อิหยังก็อยากให้มาโอ้ลมกันก่อน
โดย แต่ว่าแต่ละคนที่เคยเข้ามาลมนี่อายุเพิ่นหลายบ่
ก็ประมาณห้าสิบหกสิบแบบนี้นะ สี่สิบปลายอย่างน้อย
อืม อือ
ล
เพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะ
แม่น
แต่เวลาเพิ่นเงียบไปนี่เพิ่นบ่บอกหยังเนาะ
แม่ แม่น อยากรู้อันนี้แหม
เออ <chuckles>
เป็นหยังคือบ่บอก
บ่ได้ถามบ่
คน แม่ บางเทื่อเราเนาะ บางคน บางคนก็เงียบไป เราแชตไปบักหลายก็บ่เข้าอ่าน บางเทื่อเขาอ่านอ่านบ่ตอบแบบซี้หั้นนะ แต่อยากรู้เหตุผลเป็นหยัง
อืมอือๆ โดย ๆ ป๊า ปกติมีแต่ผู้บ่าวเดะแชตหาผู้สาวบ่ตอบนี่ อันนี้ผู้สาวแชตหาผู้บ่าวบ่ตอบ อืม <chuckles> เป็นแนวใดผู้บ่าว ฝั่งไทยบ่ผู้บ่าวนี่
แม่น
โอ้ อือ ๆ ๆ โดยๆ
ก็เลยว่า เออ โสดแล้วก็เลยออกมาเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง ก็อยากมี
อืม โสดโดนแล้ว
โดย
ประมาณจักเดือนโสดมานี่
ก็แต่เปิดใจของมันก็มีอยู่คนเข้ามาลม ก็คือเขาเว้าหั้นแหละ เขาเข้ามาแล้วก็บางคนแบบ เวลาเราสิเริ่ม เริ่มรู้สึกดีแล้วก็เงียบหายไปแบบนี้หั้นนะ
อื ม อือ ๆ ๆ <chuckles> กำลังว่าสิมักรักอยู่แล้ว <chuckles>
แม่น บ่รู้ว่าเป็นเหตุผลหยัง
โอ้ เออ ๆ โดย ๆ อะ คันสิว่า มารอบนี้ขอเหตุผลเนาะ
โดย ขอให้มีเหตุผล
อืม
สิไปก็บอกกันแหน่ ขนาดมายัง
<laughs> พอได้ทำใจบ่อืม <chuckles>
แม่น อันนี้เงียบไปบาดเดียว
โดย ๆ ๆ <chuckles> อา จั่งใดเนาะหนุ่ม ๆ เรา อะ ก็บ่เป็นหยังเนาะน้องหล้าเนาะ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป สิปีใหม่แล้วเดะ
โดย
ก็ขอให้มีแต่คนใหม่ใหม่ คนดีดีเข้ามาเนาะ เออ อย่างเช่นน้องหล้า ผู้ชายเพิ่นกินเหล้ากินเบียร์สูบยาแบบนี้เดะสะ
ก็ให้กินแบบ ตามอะไรแบบนี้หั้นนะ
อืม
คือสำหรับได้ ก็กินแบบค่ำมาแล้วก็กินเหล้ากินเบียร์เราก็บ่โอเค
อืม บ่ได้เนาะแบบนี้เนาะ
แม่น
เออ จั่งซี้
กินเอาสัง สังคมแบบนี้ได้อยู่
อืม โดย ๆ ๆ กินทุกมื้อทุกวันก็อนาคตเนาะ
แม่น อยากให้คิดเห็นอนาคตหลายกว่า
เออ โดย ๆ ๆ อา ตั้งแต่แล้วข้าวมาก็ยังบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางใดบ่น้องหล้า
ยังเทื่อ อยู่นำแม่ เฮ็ดเวียกเรือนอยู่ชานอยู่นำแม่ บ่มีไผอยู่นำแม่เดะซะ
อืม
เอื้อยก็ไปเบิดแล้ว
โอ้ คือน้องอดีนี่อยู่นำแม่เป็นหลักเลย
แม่น
อื
ยังบ่ทันได้ไป
ม อือ ๆโดย
ว่าสิ เบิดปีนี้แหละสิไปหาเงิน
อ้าว เบิดปีนี้
โดย
เอ้า ใกล้แล้วนี่
เดือนหนึ่งนี้แหละแม่ ประมาณสองสามมื้อ
โอ้
ประมาณถิปลายนี่ก็สิลงไปหาเงินเบิ่ง
มีเอกสารครบเบิดแล้วบ่
บัตร
แม่น
ยัง
ยังบ่
บางตอนน่ะไป ตอนนั้นเฮ็ดบัตรขาว บัตรขาวไปเดะ
อืม อือ ๆ ๆ โดย ๆ สิลงไปหาเงินอยู่ไทยแล้ว
อือ
อืม
อยู่บ้านก็เลาะเลาะแหละแหละ
<chuckles> ลงไปเฮ็ดงานหยังน้องหล้า
ให้เอื้อยหางานให้อยู่
อยู่แถวใด
ยังบ่รู้เทื่อ เอื้อยยังหาให้จักสิตกอยู่บ่อน้ใดแหละ
ยัง โอ โดย ๆ ๆ ป๊าดเต๊อะ สิไปปะแล้วทุกคน หรือว่าไปหาคนของใจเลย
ยัง <laughs> ยังบ่มีเทื่อ ยังบ่มี
<laughs> ยังบ่ทันมีเนาะอืม
แม่น
เว้าบ่ได้เดะ เผื่อว่า อ่า เปิดใจมามื้อนี้
มีเนาะ เอ้าเพิ่นได้มีแบบคนของใจมีคนรัก
เอ ออาจสิมีเดะ
เพิ่นบ่ได้ไปอีกทางเทื่อ
<laughs>
<laughs>
คือน้องหล้า เอื้อยสิถามแนวนี้เนาะ
โดย
คือทาง เอฟ ซี เอื้อย อ่า บางคนเพิ่นอายุหลายเนาะ เพิ่นนี่บ่อยากลมแบบเวลาแบบ เออ ฮอดห้าหกเดือนหรือว่าปีแบบนี้นะ อยากลมสักประมาณทิดสองทิดนะ แบบนี้ อยากตกลงเป็นแฟนกับน้องพร้อมดูแล แบบนี้นะ น้องนี่สิตกลงเป็นแฟนกับเพิ่นบ่
ก็มันก็ขึ้นอยู่กับเราลมกันสองคน คันสมมุติเร็ว ลมกันเข้าใจกัน โอเค
อืม โอเคเนาะ โอ้
แม่น
คันว่าเพิ่นดูแลได้ แล้วก็ อ่า
แม่น
เฮ็ดได้ เว้าได้เนาะ
แม่น เราบ่แบบ บางคนก็เว้าแต่แบบเฮ็ดบ่ได้ เราอยากเว้าเราอยากเห็นแบบเฮ็ดได้
อื ม
เฮ็ดให้ได้ก่อนจึงเว้าหั้นนะ
อื
ให้ได้ก่อนจึงเว้าแบบซี้หั้นนะ
ม โดย ๆ ๆ
อันบางคนก็เว้าไปก่อนแล้วก็โดนโดนไปแล้วก็เงียบหาย มาให้ความหวัง
อืม ผู้ที่เว้าแบบเฮ็ดให้ เว้าให้เราดีใจ
แม่น เว้าให้เราดีใจ บางคนก็กะมื้อกะวันแบบซี้นะ เราเคยแบบเคยเห็นหลายคนแล้ว
อืม อือ
เราจึงบ่อยากอันนั้น คันว่า เออ เว้าแล้วเฮ็ดนำแบบ เอ้ย ข้อยเฮ็ดได้จั่งซี้ เออ ก็โอเค เราก็ดีใจ
โดย ๆ ๆ คันมีคนที่ว่าเพิ่นนี่เฮ็ดได้ตามที่เพิ่นเว้าเนาะ แต่ว่าเพิ่นนี่ให้น้องนี่คุยนำเพิ่นผู้เดียวนี่โอเคบ่
โอเค เราก็มักคุยผู้เดียว
<laughs> โอเคเนาะ
โดย
อืม คันเจอคนแบบนี้นี่พร้อมสิคุยนำเพิ่นคนเดียว
โดย
เป็นแฟนกับเพิ่นเลย อืม อือ ๆ ๆ โดย ๆ ๆ อ้าว หนุ่ม ๆ เราก็อย่า อย่ารอช้าเนาะ ทางน้องอดินตอนนี้สถานะหัวใจยังว่าง
แม่น
<chuckles> ยังเปิดไฟเขียวให้หนุ่ม ๆ
โดย
อืม อายุนี่ห้าหกสิบ สามารถโอ้ลมได้
โดย
เอามาเป็นลูกเป็นผัวได้
โดย
ในมื้อหนึ่งสมมุติว่าแบบ เอ่อ เห็นตัวจริงกันแล้วนี่ สิบ่ติเพิ่นบ่น้องหล้า
เราย้านเขาตีเราหลายกว่า
<chuckles> เอ้า คือว่าแนวนั้น
บ่รู้ ส่วนหลายเราก็มักเห็นตัวจริงก่อนใด๋
<chuckles>
บางเทื่อโทรลมกันมีแต่เปิดกล้อง บ่แม่นว่าสิโทร
อื ม
ส่วนหลายก็ เออ ก็อยากเห็นตัวจริงก่อนหั้นแหละเนาะ
โด
เออ คันบ่มักบ่รักกันแล้วก็เว้ากันได้จั่งซี้นะเปลี่ยนแปลง
ย ๆๆ อืม แม่น ๆ เนาะ
แม่น
โดย ๆ ๆ ก็คือแบบ อ่า เรื่องเห็นตัวจริงกันนี่น่ะ ย้านเพิ่นรับบ่ได้
แม่น จักไผสิรับไผบ่ได้
<laughs> <laughs> ผู้จบผู้งามเพิ่นรับได้แน่นอนน้องหล้าเอ้ย
<chuckles>
เออ หุ่นน้อยน้อยบางบางทุกคน อ่ะ ก็โอเคเนาะน้องหล้าเนาะ อ่าเปิดใจมารอบนี้ก็ขอให้โชคดีเนาะ
โดย
จั่งใดก็สิใกล้ปีใหม่แล้วให้มีคู่ทันเคาน์ดาวน์
แม่น ยังอีกบ่โดน
<laughs> โดยโดย
โด
โดยอ่ะ
ย
จั่งใดก็ให้พบพ้อคนดีดีเด้อน้องหล้าเด้อ
โดย
ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเราก็เนาะโดย
โดย
อ่ะ สบายดี
สบายดี
<chuckles>